เขาเทวดาหมอกจัดมาก ดู ดูวิว
ไปแล้วค่ะแต่ว่า มันเพิ่งจะเริ่มตกเมื่อคืนเนี้ย
อ๋อ
หน่อยนึงหน่อยนึง
เซอร์ไพรส์
พอมึงมาปุ๊บก็ตกเลย
นะ เริ่มจะตกเมื่อคืนเนี้ยหน่อยนึงอะค่ะ
เซอร์ไพรส์เลย
ดูกล้อง
งาน DIY เว้ย
ฟอก
อ้าว
อ่ะได้แล้ว
ขอบคุณมากๆค่ะแล้วก็ก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวพี่ขายเส้นหมี่ใช่ไหม
เส้นหมี่
มันเป็นน้ำข้นใช่ไหม
เอานี่ใครลืมไหม
กินอะไร
กะเพราตะเพินคีครับ
มันแปลกจากกะเพราที่กรุงเทพยังไง
อันนี้อร่อยกว่า
เหรอ
ไม่เชื่อหันไปดูบรรยากาศรอบข้างครับ
ไม่มีถั่ว น้ำพริกมีปลาไหม แต่ที่นี่ไม่มีถั่ว
อ๋อหมูก็แพงว่ะ แสนกว่า
120,000อ่ะขยับอีก10,000 20,000ได้ตัวผมเลย
อ๋อตัวเก่าไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว150
มีครั้งละต้องเลย
นี่สมาชิกใหม่ครับ
สมาชิกใหม่
เป็น buddy จากทีมงานพงยางซิ่ง
จริงไหมครับที่คุณออกไปไล่ไป เอาเลยเอาเลย
ครับผม ตอนนี้เราอยู่ทางขึ้นไปเขาเทวดาครับ จุดชมวิวก่อนถึงสะเพินคีครับ พาเพื่อนมาลำบากดูบรรยากาศรอบข้างครับ เหมือนอยู่ในตู้เย็นเลยครับ ดูไอเย็น
หนึ่ง
ครับ
ผมอยากให้หนึ่งรีวิวถุงมือฟ็อกที่สั่งมาจาก US ให้เพื่อนๆในเพจได้ดูก่อน ที่
แฮนชูฟ็อกเมกา
อันนี้เป็นตัว limited ใช่ไหม
ใช่ครับ
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
ไหนโชว์ถุงมือฟ็อก ซอก ฟ็อกซอกเมกา
มีการลื่นด้วยไหมมีการลื่นนี่
ซอกแลนด์
<laughs> โอ้ และแล้ว ก็ไปไม่ถึงบนเขา เป็นไงลูกพี่นอนนี่ไหม
หรือเปล่าเนี่ย
<laughs>
ยุงจะกัดหรือเปล่าไม่รู้
ไม่น่าจะไปได้นะ
ไม่ได้ไปได้ น้ำหลากเลย
โอ้น้ำฝนตกแรงเลยอ่ะ กลับกรุงเทพได้ป่ะไม่รู้เลยอ่ะ โอ้เรียบร้อยครับเพื่อนๆ
มาครับเมนูวันนี้นะครับ อันนี้เขาเรียกอะไรเนี่ย
มาม่า
ชาบูน้ำดำ
ลองชาบู เพียงคุณเติมน้ำเข้าไป มีอะไรก็ใส่เข้าไป
มีอะไรครับ
นี่คือจุดหมายเราอุ้ยชิบหายแล้ว
ของพี่ทำไมไม่ร้อนวะ
มันขึ้นแล้วพี่เป็นไงเนี่ย ยังไงต่อเนี่ย
อร่อยครับอร่อย ยังไม่ทันกินเลยบอกอร่อย คิดว่า
เอ้าไปใส่น้ำ ตายห่าแล้ว โอ้ย
อ้าวฝนหยุดแล้วไปรีบกินรีบกินแล้วแดดออกแล้ว อร่อย
อร่อยมากทีเด็ด
แดดออกแล้ว
เป็นไงบ้างเนี่ยเพื่อน
ดีครับ เย็นดี
โน่นโน่นโน่นเขาเตรียมรอนะ
นี่ผมกำลังคิดอยู่ว่าข้างบนกลัวว่าจะเจอหมี
ไม่เอาไม่เอา
มีไหน
หมีหน้า ใช่ป่ะ
เออมาที่จอเหมือนไม่ได้บางเยอะไป
นี่ไง
เออแต่เหมือนว่ะ
เหมือนนะ
เหมือน ตัวนั้นเหมือน
ใช่เลยเนี่ย เอาละครับเพื่อนๆ และตอนนี้ พวกเราก็อยู่กันที่
เขาเทวดา ไอ้เต้เดี๋ยวกูรู้ โคตรดีครับ อยากให้ทุกคนได้ลองมา
มันเลี้ยวมาก มันเลี้ยวมาก
สบายเว้ย เต้โดนหน่อย
อ่ะ
ไปข้างบนนั่นน่ะ
ตัวไหน
นู่นครับน่ะข้างบนสุดน่ะเห็นไหม
นู่นน่ะนะ
เออขึ้นไปได้ยังไงวะ
ตัวเนี้ยนะ
ได้เดินขึ้นไปวันเนี้ย ใช้เวลากี่ชั่วโมงวะ
2-3 ชั่วโมง
ไปกลับประมาณ ใช่ ไม่รวมนั่งพักก็2 ชั่วโมง บุ๊กเป็นไงบ้าง ขึ้นไปเมื่อกี้นี้
สัมภาษณ์หน่อย
สนุกปะ
มองกล้องหน่อย
สนุกปะ
มีโอกาสจะขึ้นไปอีกไหม
<laughs> ขาขึ้นกับขาลงชอบอันไหนมากกว่ากัน
คงเด็ดให้ลูก
ขาลง
ขานอนดิ
ยี่ปุ่นน้ำว้าแต่อย่างก็โคตรหอมเลยว่ะ